ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในอาเซียนนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าแข่งขันกันดุเดือดสุดๆไปเลยค่ะ เมื่อผู้ผลิตรายใหญ่ รถไฟฟ้าจากต่างประเทศต้องการที่จะเข้ามามีส่วนแบ่งทางการตลาดในภูมิภาคนี้ค่ะ แต่ที่เข้ามาแล้วน่าจับตามองและน่าสนใจมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นรถไฟฟ้าสัญชาติจีนนั่นเอง เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้โมมาเล่าให้ฟังค่ะ ด้วยจำนวนประชากรราว 675 ล้านคนนะคะ และมีการเติบโตของเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ภูมิภาคอาเซียนค่ะ กลายเป็นภูมิภาคที่มีศักยภาพมากพอ ที่จะทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ต้องการที่จะเข้ามามีส่วนร่วม มีการคาดการณ์ว่ายอดขายประจำปีของรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจะเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวภายในปี 2583 หรืออีก 18 ปีข้างหน้าค่ะ โดยรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่น เช่น Toyota Honda Mitsubishi Daihatsu และ Mazda ครองตลาดสูงสุด ขณะที่ตลาด EV ในภูมิภาคนี้ยังคงเล็กอยู่ค่ะ เมื่อปีที่แล้วมียอดขายน้อยกว่า 16,000 คัน จากจำนวนรถ 6.6 ล้านคันที่ส่งมอบทั่วโลก แต่เทรนด์การเปลี่ยนไปใช้รถ EV ที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง รวมถึงมาตรการจูงใจด้านภาษีสำหรับผู้ผลิตของรัฐบาล เป็นการเปิดโอกาสให้ค่ายรถ EV ต่างๆ เช่น SAIC Wuling Great Wall BYD Hyundai และ VinFast ค่ะ ได้เข้ามาขยายธุรกิจ โดย Bloomberg NEF คาดว่ายอดขายรถ EV ประจำปีในภูมิภาคนี้จะเพิ่มขึ้นจาก 16,000 คันในปี 2564 เป็นเกือบ 81,000 คันในปี 2568 ต่างจากบริษัทญี่ปุ่นที่ยังคงลังเลที่จะนำเสนอรถ EV ให้กับผู้บริโภคมากขึ้น โดยตอนนี้ค่ะ EV จากจีนมาแรงที่สุดโดยการพาเหรดกันเข้ามาทำการตลาดในอาเซียนหลากหลายแบรนด์ เริ่มกันที่ Great Wall Motor และ MG Motor ของ SAIC ค่ะ ได้เปิดตัว EV 3 รุ่นในประเทศไทย ซึ่งมีราคาอยู่ระหว่าง 20,000 ถึง 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 750,000 ถึง 1,100,000 บาท และ Wuling ซึ่งเป็นที่รู้จักจากรถฮงกวงมินิ EV ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ได้เปิดตัว EV ขนาดเล็กราคาตั้งแต่ 16,000 ดอลลาร์สหรัฐในอินโดนีเซีย ด้าน VinFast บริษัทผลิตรถยนต์ของกลุ่มบริษัทวินกรุ๊ปของเวียดนามก็มาแรงไม่แพ้กันค่ะ โดยเริ่มจำหน่ายรถยนต์ EV ที่ผลิตในประเทศได้ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และมีแผนที่จะผลิตและจำหน่ายไปที่สหรัฐอเมริกาด้วย นอกจากนี้ค่ะ ความตึงเครียดระหว่างจีนกับประเทศตะวันตกบางประเทศนะคะ ยิ่งทำให้ภูมิภาคอาเซียน กลายเป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญในการผลิตรถยนต์ EV ที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ โดยผู้ผลิตจากหลายค่ายในประเทศเหล่านี้นะคะ ก็เลือกประเทศไทยหรือว่าอินโดนีเซียเป็นฐานการผลิต ไม่ว่าจะมองในมุมไหนในมุมผู้ผลิตหรือว่าผู้บริโภคนะคะ ก็เห็นแต่อนาคตที่สดใสค่ะ เพราะนี่คือก้าวสำคัญของ EV ที่จะทำให้ผู้บริโภคอย่างเราสามารถเป็นเจ้าของ EV ได้ง่ายขึ้น ในราคาที่ถูกลง และในมุมมองของธุรกิจนี่ก็ถือเป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้ผลิตที่อยู่ในส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์ได้อีกด้วย ครั้งหน้ามีเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ แต่ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ AEC Connect รวมถึงกด subscribe AEC Connect ในช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะ มี TikTok อย่าลืมไป follow กันค่ะ และที่สำคัญสามารถพูดคุยกับเราได้ง่ายมากผ่านช่องทาง LINE OA ของ AEC Connect เพียงพิมพ์ @AECConnect ก็สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ